เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต มา อยู่กับตัวเลขกันอีกครับ ตัวเลขแนวทางเนาะ เป็นไงกันบ้างคอมเมนต์มาคุยพูดคุยกันทักทายกันได้เด้อครับ ผู้ใดโชคดีเฮงๆรวยๆเหมือนตาเราจะ ปกติไหมเนี่ย ผู้ใดโชคดี ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับ ที่ มีอยู่2คนเนาะคอมเมนต์หลักกขอบคุณนะคะผมที่2คนได้ช่วยอาหารแมวผมมาขอบคุณนะครับทำบุญร่วมอาหารแมวผมมาเนาะ แต่ยังบ่ทิ้งกันเนาะ ผู้ใด มีโชคมีชัยก็เลี้ยงทอมขนม Tomนิตในใดก็ได้เด้อครับ5 บาท10 บาทเนาะ สลับกันนั่นล่ะต่างคนต่างให้ มา เป็นไงบ้างแนวทางฮานอย ได้บ้างไหมได้กันบ้างไหม เมื่อวานนี้มีโชคมีชัยไปถึงหวย ลาวเลยนะคะผมไปถึงลาวเลย ก็ถ้าเขาแล้วก็หยุดนั่นแหละเอาไว้ก่อนเนาะไม่ต้องโลภมากลาภหาย ได้ก็ดีกว่าเสียนะครับเมื่อวานนี้ฮานอยก็ออก พิเศษออก006ล่างออก71เข้าครับเข้า06แล้วเนาะตัวเจาะ ตัวสายลูดสายเจาะเข้าโอเคเข้าแล้วก็หยุดครับ ส่วนฮานอยปกติออก856ล่างออก30เข้าครับ เข้าทั้งสายลูด แล้วก็สายเจาะเนาะ30ส่วน VIP ออก1313ล่างออก51ครับเข้าครับ เข้า3หน่วย เข้า1331ส่วนลาวออกอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่า ลาวเข้าอีกเนาะ0110อะไรสักอย่างครับ ไปถึงฝันเลยยาวเลยครับ แต่ก็ นะเราอย่าไปคาดหวังกับตัวเลขไว้หลายเด้อพี่น้อง เข้าบ้างหลุดบ้างนะต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับผมนะคงไม่มีใครทำให้มันเข้าทุกมือเนาะ แต่เข้าสายหลุดจะถือว่าเข้าเนาะแต่เข้าสายเจาะก็ต้องถือว่าเข้ามันอยู่ที่ บุญที่ดวงคงเลือกเอานะครับบ่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเลือกแบบใดก็จัดไปครับมักก็จัดไปบ่มักก็ ดูเป็นแนวทางไปครับผมนะ มาฮานอยวันนี้ครับ วันพฤหัสบดีวันนี้ฮานอย สายรูดสายวิ่ง ขายของก่อนครับขายของแป๊บ มาต่อ ขายของ มา แต่ก็ขาด คนมาซื้อของอีกแล้ว มา ต่อครับขายของไปด้วยลงไปด้วยนะมา สายรูดสายวิ่งวันนี้พฤหัส รูด9ครับ รูด9วิ่ง9รอลุ้น สายรูด รูด9วิ่ง9ครับจัดไป ตัวเน้นครับตัวแดง93 93 98นะ มาบอตัวแดงเฮา93 98ครับ9จับคู่90 95โอเค รูด9วิ่ง9จัดไปครับผมนะ บางทีมาตัวรูดบางทีมาตัววิ่งบางทีมันกะนะเขาบางรูดบางเนาะ เป็นไงบ้างวันนี้มัน คือว่ามีความเสี่ยงนั่นแหละความเสี่ยงสูงนั่นแหละครับผมนะวันนี้ จะมากกระจัดไปครับมา ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง0ครับ เราอย่าขาด0นะฮานอยเฮาเนี่ยเนาะ แต่ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม0ตัวเด่น มาจับคู่ครับ0จับคู่03 05 08ครับ มา ทวน03 05 08 รู้สึก คิดตามเลขนะ ปวดหัว ก็ขอบคุณนะครับผมนะสำหรับการร่วมทำบุญ ให้อาหารแมวมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย นะที่ยังบ่ แบ่งที่แบ่งปันมาให้นะครับพอถ้าผู้ใด พอมีเหลือก็แบ่งปันได้เด้อครับผม กับการสนับสนุนทางช่องเนาะ แต่ตัวเลขก็มีก็ต้องมีเขาบ้างรุดบ้างนั่นล่ะครับ ผู้ใดโชคดีเฮงรวยๆก็ ทำบุญทำทานไว้มา ตัวกันครับ ตัวกัน53 58 38ครับ53 58 38โอเค10ตัวเจาะ สายรูดก็วัดดวงวัดธงจัดไปครับ10ตัวเจาะก็ รอลุ้นครับผมนะมันก็แนวทางนั่นละ แนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่ง กับสำหรับฮานอยวันพฤหัส หวยลาวก็จะมาวันเว้นวันวันเว้นวันนี้ก็สุดยอดมีหวยเล่นตลอดยาวเนาะ มา จับ3ตัว093 193 293 098โอเค นะ สำหรับแนวทางก็เป็นเพียงตัวเลขให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเลยครับ